สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่เล่าให้ฟังอย่างเฮลตี้ค่ะ ตอนนี้ก็เข้าสู่หน้าร้อนเต็มตัวแล้วนะคะ อากาศร้อนแบบนี้หลายๆครอบครัวที่มีเด็กๆคงเริ่มกังวลเรื่องสุขภาพของลูกๆกันใช่ไหมคะ โดยเฉพาะโรคลมแดดหรือที่เรียกว่า heat stroke นี่แหละค่ะ เป็นโรคที่อันตรายถึงชีวิตได้เลยทีเดียวนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันว่าโรคลมแดดคืออะไร สาเหตุเป็นยังไง อาการของมันมีอะไรบ้าง และที่สำคัญคือเราจะป้องกันอย่างไรเพื่อให้เด็กๆของเราปลอดภัยจากอันตรายนี้ค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับโรคลมแดดกันก่อนนะคะ โรคลมแดดคือการที่อุณหภูมิในร่างกายสูงเกิน สี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ ซึ่งเกิดจากการที่เราเจออากาศร้อนจัดนานๆจนไม่สามารถปรับอุณหภูมิให้กลับมาเป็นปกติได้ และอันตรายที่มาพร้อมกับโรคนี้คือ มันสามารถทำให้ระบบประสาท หัวใจและไตเสียหายได้ ถ้าไม่รักษาอย่างทันท่วงทีก็อาจถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยค่ะ สำหรับเด็กๆนั้นจะมีความเสี่ยงมากกว่าผู้ใหญ่นะคะ เพราะระบบควบคุมอุณหภูมิในร่างกายยังพัฒนาไม่เต็มที่ และบางทีเด็กๆเองก็เล่นสนุกจนลืมพัก หรือลืมดื่มน้ำค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเด็กๆกำลังเป็นโรคลมแดด ให้สังเกตสิ่งเหล่านี้ค่ะ นั่นก็คือร่างกายไม่มีเหงื่อ แม้ว่าจะอยู่ในที่ร้อน ตัวร้อนจัด กระหายน้ำมากผิดปกติ ผิวหนังแดง หน้ามืด วิงเวียน ปวดหัว หรือมึนงง เดินเซหรือมีอาการคลื่นไส้ อาเจียน หายใจเร็ว และหัวใจเต้นแรง ในกรณีที่รุนแรงอาจมีอาการชักหรือหมดสติได้ค่ะ หากเจออาการเหล่านี้ในเด็กๆ โดยเฉพาะในวันที่อากาศร้อนมากๆ หลังจากที่เด็กเล่นกลางแจ้งหรือทำกิจกรรมที่ใช้แรงมากๆ ให้รีบช่วยเหลือทันทีนะคะ ทีนี้เรามาพูดถึงวิธีป้องกันโรคลมแดดกันบ้างค่ะ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือให้เด็กดื่มน้ำบ่อยๆตลอดวันค่ะพยายามให้ดื่มน้ำทุกชั่วโมง แล้วก็หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีรสหวานเกินไปนะคะ เพราะจะยิ่งทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำได้มากขึ้นค่ะ ถ้าเป็นไปได้ให้เด็กๆสวมเสื้อผ้าสีอ่อนๆเนื้อผ้าบางๆ ระบายอากาศได้ดี และที่สำคัญคือลดกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงเวลาที่แดดร้อนที่สุด นั่นก็คือระหว่างเวลา สิบเอ็ดโมงถึง สามโมงเย็นค่ะ ข้อที่สำคัญสุดๆคืออย่าทิ้งเด็กไว้ในรถที่จอดตากแดดเด็ดขาดนะคะ เพราะอุณหภูมิในรถจะสูงขึ้นอย่างรวดเร็วและอาจเป็นอันตรายได้ค่ะ และสิ่งที่ควรทำอย่างต่อเนื่องก็คือการสังเกตอาการของเด็กๆในทุกๆวัน โดยเฉพาะในวันที่มีอากาศร้อนมากๆค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเด็กมีอาการของโรคลมแดดแล้วเราต้องทำยังไงกันบ้าง ขั้นแรกเลยคือรีบนำเด็กไปในที่ร่มทันทีค่ะ หรือที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้ดี ให้เด็กนอนราบและยกขาทั้งสองข้างให้สูง เพื่อช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น แต่ถ้าเด็กมีอาการอาเจียนให้เขานอนตะแคงก่อนนะคะ แล้วค่อยให้เขานอนหงายอีกที ถัดมาให้คลายเสื้อผ้าที่รัดแน่นออก เช่น ปลดกระดุมเสื้อหรือถอดเสื้อผ้าที่หนาออก เพื่อช่วยให้ร่างกายเย็นลง ใช้ผ้าชุบน้ำเย็นหรือน้ำแข็งประคบตามร่างกาย เช่น ตามซอกตัว คอ หรือศีรษะ แล้วถ้ามีพัดลมก็ใช้พัดลมช่วยเป่าด้วยได้ค่ะ หากเด็กยังมีสติอยู่ สามารถให้เด็กดื่มน้ำบ่อยๆได้นะคะ แต่ถ้าเด็กหมดสติอย่าป้อนน้ำเด็ดขาดค่ะ เพราะอาจจะทำให้เด็กสำลักได้ สุดท้ายแล้วอย่าลืมพาเด็กไปโรงพยาบาลทันทีนะคะ เพราะโรคลมแดดต้องการการรักษาอย่างเร่งด่วนจากแพทย์ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ย้ำเตือนอีกครั้งนะคะว่าการป้องกันย่อมดีกว่าการรักษาเสมอ ขอบคุณที่ติดตามรายการเล่าให้ฟังอย่างเฮลตี้นะคะ ติดตามคอนเทนต์สุขภาพดีๆแบบนี้ได้ทุกช่องทางของสำนักสื่อสารและประชาสัมพันธ์ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุข แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ